กับหมาเห็นตา
ถ้ามีอะไรยื่นมือเข้าไปในได้
แม่น
เรียนมา เดี๋ยวจะว่าหมากัดอสมอใหม่
<laughs>
ข้าวอีกโอ้ย ออกข้าวอีก
โอ้ดอกนี่คืองามแท้
สิได้เงิน 2,000ไว้แท้
นี่
เออ
เรื่องไอ้แม่แบบนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันงามเว้ย
ไปสิลบไปนี่
ไป มันหายไปทีละคนสองคน
ดูดูเขาจะย่างน้องผมเลยไปหากันแล้วก็หาไปจอดนี่ก่อน
น่า ต้องให้ได้70%นะหมอตายขอ ตัวที่อ้อมไปทั้งคุณ
ยางรอแท่นน่ะหน้าก็บอกว่าหน้าเดือนนี้กูรับเงินเดือนนี้เลย บอกราแท่นนั่นยายม่วนเด้อเงินเดือนเดือนนี้ขอเด้อ
โอ้ย50 บาทนี่ก็คุ้มแล้วพ่อบา
ที่ตัดแล้วเมื่อยเด้ยางรอ
โอ้ยไล่สดอยู่ ไล่สดหรือ
จะเอาไปลง YouTube เนาะ ไลฟ์สดบ่ได้ฉันบ่มีละเน็ต
จะแล้วต้องเท่าละร้อยเด้อ
เออ เธอก็ไปเว้าเลย ข้าสัตว์เอาออกได้ว่าสั่น
สมัยสมัยนี้มันมีดอก50เลย
อืม เดี๋ยวฉันสิไปหาหมอตายอยู่ เอายายม่วนออกเอาฉันเข่ายายตายว่าสั่น สกัดกั้นเตะตัดขาเลย บ้านก็บ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าแบบว่ามันยาวซื่อ
เออเรื่องนี้นะมันม่วน แค่ไม้เราก็ไปฟอร์มล่ะ
กินข้าวก็หยังกัน กินข้าวปุ้นบ่
เออสิลงห่วยบ่เป็ดอันแม่ ขั้นยาวแท้
แคทริยา
เอาตรงๆเลยตัวดิ
แต่ว่ามันก็สิโยนลงได้
เออ โอ้ย บักพ่อซื้อมามื้อเช้าเนี่ยบักใหญ่หนึ่ง ฮะ ไส พี่ พี่
โอ้ย ว่าสิซื้ออยู่
บ่อันนี้ดอก เดี๋ยวสิมาถ่ายแล้วไปลงคลิปซุมื้อ
บ่ขายบ่วะ
อสม.ใหม่มาฝึกงาน นี่เด้โรงเกียก
นี่เลย บ่แม่นเล่นบุญบั้งไฟได้ยาย
โรงเกียกเดี๋ยวนี้ อสม.ใหม่ เอา อสม.อ๋อยมาเกียกเร็วๆ เกียกทีเดียวน่ะ เปี้ยแตน มีปะ
บ่อยู่แล้ว
มารอบก่อน มารอบก่อนก็มา นี่ดิ
นั่นดิ งูบินอยู่นั่นดิ บินออกอยู่นั่น
กำลังพ่วงจะไข่เขา